ที่โรงพักจะแบ่งเป็นหลายฝ่ายนะฮะตั้งแต่ฝ่ายสอบสวน ฝ่ายปราบปราม ฝ่ายจราจร และฝ่ายธุรการซึ่งแยกจากกันเด็ดขาดนะครับ โดยมีผู้กำกับเป็นผู้ควบคุมกำกับดูแลครั้งหนึ่งนะฮะปัจจุบันนี้ก็มีหลายหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบเยอะเลยฮะตั้งแต่ตสตั้งแต่DSI ตั้งแต่ปปชนะครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการตรวจสอบภายในของตำรวจเองในโรงพักก็มีกกตลคอยตรวจสอบด้วยเดี๋ยวนี้ตำรวจจะกระดิกตัวทำอะไรไม่ค่อยได้ต้องเป็นตำรวจของประชาชนอย่างแท้จริงนะฮะการร้องเรียนของประชาชนก็สามารถร้องเรียนถึงผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภานะฮะคณะกกตลตำรวจการทำงานของตำรวจขณะนี้ค่อนข้างจะรัดกุมกว่าเดิมมากนะครับตำรวจขณะนี้งานหนัก ทุกด้านนะครับเข้าใจตำรวจบ้างมองตำรวจในแง่ที่ว่าเป็นผู้ช่วยเหลือประชาชนจริงๆนะครับตำรวจที่ดีมีคุณธรรมยังมีอีกมากนะครับเราไม่ใช่ตำรวจที่ต้องแบบชิดเท้าเสียงดังหรือฝึกแถวได้ดีไม่ใช่นะฮะตำรวจยุคนี้มีคุณธรรมมากขึ้นนะครับขอให้พี่น้องช่วยกันสอดส่องนะครับในกรณีที่มีตำรวจไม่ดีประพฤติไม่ชอบไม่ควร ก็ควรจะช่วยกันแก้ไขนะฮะช่วยตรวจสอบนะครับเพื่อให้เป็นตำรวจของประชาชนอย่างแท้จริง
คุณต้องมีทักษะเทคนิคในการทำงานให้ไปโบกรถเป่าจราจรเนี่ยคุณมีนกหวีดเหมือนกัน คุณมีถุงมือเหมือนกัน คุณมีอาณัติสัญญาณเหมือนกัน แต่เทคนิคทักษะการที่คุณจะห้ามรถควรจะห้ามลักษณะอย่างไรนะคันนี้คุณจะห้ามแบบไหน รถบรรทุก ความเร็วน้ำหนักกับรถเก๋งรถเล็ก รถเบากว่าย่อมหยุดง่ายกว่า แต่รถหนักการเฉื่อยเลื่อนถลายมันจะไปไกลกว่านี่คือทักษะคิดถึงว่าไอ้เรื่องวิสัยการดำเนินการอะไรเป็นเรื่องของมันสมอง เราผู้ปฏิบัตินะเราอยู่คลุกคลีอยู่กับดิน มันจะต้องเริ่มต้นจากผืนดินไม่ใส่ใจมันก็ไม่เกิดประโยชน์ นี่คือข้อคิดแต่ปากกานี้ชี้ไม่ได้ เสียระดับมันต้อง <laughs> เคยให้การปฏิญาณตนไว้ว่าเคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญประโยชน์ต่อประชาชน ดำรงตนอยู่ในความยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต นี่คือข้อยึดถือข้อสติข้อเตือนใจ จะนำมาจนความสำเร็จ จนถึงลูกหลาน ด้วยความมั่นใจในการทำคุณงามความดี เพื่อตอบแทนคุณของแผ่นดิน
ความจริงเราได้ฟังการ เสนอปัญหาทางออกที่ค่อนข้างมีหลายทางนะคะแล้วก็มีหลายหัวข้อที่น่าสนใจเนี่ยอาจารย์วสิษฐ์เสนอไปแล้ว2เรื่องได้ยินว่ามี10เรื่องท่านคิดว่าอย่างน้อยมีเรื่องอะไรสำคัญสำคัญ
ที่สำคัญแล้วก็เร่งด่วนและความจริงก็ บางเรื่องได้เสนอท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เรื่องหนึ่งก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชน
อืม
เพราะเหตุว่า อันนี้ก็เป็นของเดิมนั่นแหละแต่เมื่อหยิบขึ้นมาแล้วเรายังเห็นว่าสำคัญอยู่
ค่ะ
คือเราคิดว่า วิธีเดียวเท่านั้นนะครับที่จะทำให้ตำรวจเนี่ย เป็นผู้ที่รับใช้ประชาชนได้อย่างแท้จริง
ค่ะ
แล้วจะเป็นการป้องกันการแทรกแซงของอิทธิพลภายนอก โดยเฉพาะทางการเมืองนะครับที่เขาไปวุ่นวายกับตำรวจเนี่ย
อ๋อ
ก็ต้องเอาชาวบ้านนั่นเองเข้ามามีส่วนร่วมเครื่องมือมีอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
คือคณะ กรรมการที่เรียกว่ากตตร
ค่ะ
กรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลการทำงานของตำรวจ ซึ่งมีตั้งแต่ระดับ ชาติลงไปจนกระทั่งถึงระดับจังหวัดเวลานี้ทุกโรงพักขณะนี้มีกตตร
ค่ะ
แต่เท่าที่แล้วมานี่การใช้กตตรนี่ยังไม่สมบูรณ์ ไม่
ค่ะ
เป็นที่พอใจ
ค่ะ
การเลือก สมาชิกก็คือกรรมการกตตรเข้ามานี่ก็
อืม
ไม่ได้เลือกกันอย่างพิถีพิถันนะเลือกเอาคุณสมบัติ มักจะไปเลือกเอาพรรคเอาพวกอะไรเข้ามานั่ง จนกระทั่งมีคำกล่าวว่ากตตรเป็นตู้ ATM เคลื่อนที่ของตำรวจ
คราวนี้ประเด็นที่สองที่อาจารย์พูดถึงคน
ครับ
สงสัยกันมากนะคะเวลาอยากร้องทุกข์ตำรวจงั้นไม่แน่ใจว่าประเด็นนี้อยู่ในกระบวนการปฏิรูปหรือเปล่า เวลาตำรวจกระทำละเมิดต่อประชาชนเนี่ยไม่รู้จะไปร้องทุกข์ที่ไหนที่มันเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพ
อันนี้เราพูดกันมาตั้งแต่กรรมการชุดที่แล้วเองเหมือนกันครับคณะกรรมการชุดที่แล้วนี่ได้เสนอเป็นร่างกฎหมายต่างหากอีกฉบับหนึ่งเลย
ค่ะ อืม
ให้ตั้งกรรมการอิสระรับเรื่องราวร้องทุกข์ที่เกี่ยวกับตำรวจ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ของใหม่ต่างประเทศเขามีมานานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราอยากจะเห็นเกิดขึ้นในบ้านในเมืองนี่
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อสมัยที่แล้วเนี่ยนะครับเมื่อ รัฐบาลสุรยุทธ์เนี่ย
ค่ะ
ร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ย พอไปถึงคณะกรรมการกฤษฎีกา ปรากฏว่าถูกแก้ โดยคณะกรรมการกฤษฎีกาเอง คือแก้ให้เป็นคณะกรรมการชุดเล็กๆชุดหนึ่งเอาไปฝากเอาไว้ใหม่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอิสระไม่ได้
อืม
เราเนี่ยเห็น ผมเป็นตำรวจผมรู้ดีครับว่า
ค่ะ
ตำรวจสอบตำรวจเนี่ยมันล่าช้าแล้วก็ในที่สุดบางทีก็เงียบๆหายไป
อืม ค่ะ อืมอืมอืม
นะ
แล้วตกลงก็เลยตกไปเลยเหรอคะ
ก็ตกก็ช่างเอาใหม่
อ๋อ
<laughs> ตกแล้วเอาใหม่
คือท่านจะเสนอ ร่างที่มันดีเหมือนเดิมกลับเข้าไป
แต่คราวนี้เนี่ย <coughs> เนื่องจากที่ได้เรียนแล้วว่าถ้าเสนอเป็นกฎหมายเราก็คงจะไม่ได้เห็นนะ
อืม
ก็เลย แปลงสมัย ให้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านมาใช้อำนาจในฐานะที่เป็นประธานกสช.เนี่ย ตั้งขึ้นมาเป็นหน่วยหนึ่งในกสช.
แต่ไม่ใช่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วมีบุคคลภายนอกเข้าไปด้วยไหมคะ
คือ เราเสนอไปด้วยว่าจะต้องมีผู้ที่ไม่ใช่ตำรวจนั่งอยู่ในนี้เยอะๆแต่ว่า
อืม ค่ะ
เจ้าหน้าที่เลขานุการอาจจะยังต้องใช้ตำรวจอยู่นะเพราะเหตุว่าข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับตำรวจที่ทำผิดหรือถูกร้องเรียนเนี่ยมันต้องมาจากตำรวจก่อน
ค่ะ คือกรรมการชุดนี้เสนอและรอคตช.ซึ่งนายกเป็นประธาน
ครับ ครับ ครับ
ฟังดูแล้วพอมีความหวังไหมคะคุณอดิรัน
ครับ ประเด็นของกตตรนะครับประเด็นกตตรนี่เป็นประเด็นที่ น้อยคนที่จะรู้ว่าในโรงพักทุกโรงพัก
อืม
ในประเทศไทยเนี่ยมีกตตร นะครับ
ไม่ใช่แค่ระดับจังหวัดนะ
ทุก
ทุกโรงพัก
ทุกโรงพักค่ะ
โรงพักจะมีกตตรหมดเลยนะฮะบางโรงพักผมไปโรงพักก็จะมีรูปของคณะกรรมการติดตามตรวจสอบการทำงานของตำรวจติดอยู่บางโรงพักก็ไม่มีนะครับแล้วก็เรียกประชุมบ้างไม่เรียกประชุมบ้างผมเองเคยเป็นอดีตกตตรเหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ เมื่อมีเหตุการณ์เกิดรุนแรง
อืม
เจ้าหน้าที่ไม่กล้าที่จะเรียกกตตรมาประชุม
อืม
เพราะกลัวว่าไม่รู้จะตอบยังไงกับกตตรนี่ถ้าเกิดเป็นโรงพักที่แข็งแรงนะฮะที่กตตรเข้มแข็งแต่จริงๆเราต้องมองย้อนกลับไปว่ากตตรคือผู้ที่สามารถที่จะให้คำแนะนำ
ค่ะ
ในพื้นที่ให้กับพนักงานเจ้าพนักงานตำรวจได้
ค่ะ
หลักการมันเป็นอย่างนั้นครับคุณอาจารย์ครับ
ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
เมื่อกี้คุณรันพูดถึงว่า ตำรวจไม่อยากจะให้กตตรมานั่ง
ครับ
ไม่รู้จะตอบ
ในทำนองเดียวกัน
ไม่รู้จะตอบ
ว่ายังไง
กตตรที่เข้ามาก็ไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจ
อย่างไร
อืม
เกิดเกรงใจกันขึ้น
อยู่ที่การได้นี่คือผมเห็นด้วยกับที่ท่านอาจารย์พูดถึงว่าการ
ครับ
กำหนดที่มาของกตตร
ที่มา คุณอนิรันดร์อยากให้มาจากไหน
ส่วนหนึ่งนะครับผมอยากจะให้มีความหลากหลายมากขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มของผู้ที่เป็นนักธุรกิจหรือผู้ที่รู้จักใกล้ชิด
อืม
กันในหมู่ในบรรดาของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอาจจะมาจากทางสายวิชาการผู้นำศาสนาความหลากหลายเพื่อที่จะให้มาคาน
แล้ว หมายถึงว่าอ๋อ อืม
คือตรวจสอบซึ่งกันและกันหรือเป็นการให้คำชี้แนะทุกมุมมองทุกสัตว์
ค่ะ
ตรงกับที่คณะกรรมการคิด
ตรงนะคะ
นะครับตรง
ครับ
อ๋อ
นี้ประเด็นนี้ประเด็นที่สำคัญ
ค่ะ
ให้เป็นอิสระจริงๆในการให้ความชี้แนะหรือความเห็นได้ในกตตร
ค่ะ อืม แล้วประเด็นการร้องทุกข์ล่ะคะเรื่องทนายไปเจอลูกความแล้วก็เจอปัญหากับตำรวจเนี่ยค่ะ เนี่ยระบบที่แก้เนี่ยจะเดินไหม
เป็นปัญหาอุปสรรค เป็นปัญหาอุปสรรคมากในปัจจุบันนะครับในการร้องทุกข์ก็คือเราต้องใช้วิธีการร้องแจ้งความร้องทุกข์ทั่วๆไปนะครับและกระบวนการก็เข้าสู่กระบวนการของปปช.เพื่อตรวจสอบคดีก็ต้องหยุดไปก่อน
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับจนกว่าจะมีการสอบสวน ปัญหาที่เราประสบนะครับก็คือ ตำรวจจะต้องส่งเรื่องกลับไปให้ตำรวจด้วยการสอบสวนอย่างที่ท่านอาจารย์ว่า
อืม
และกลับไปที่ไหนกลับไปที่ต้นสังกัดของผู้ที่ถูกร้องเรียน นะครับที่เราพบในพื้นที่3จังหวัดก็คือ เมื่อมีการร้องเรียนตำรวจ1นาย นะครับ ตำรวจนายคนนั้นจะรู้ว่าใครเป็นผู้ร้องเรียนและจะย้อนกลับไปที่ผู้ร้องเรียนนี่คือปัญหาที่เราพบจนปัจจุบันนะฮะก็ยังมีอยู่ตลอด
คราวนี้ของคุณสุเพ็ญศรีในมุมองค์กรที่ทำงานกับตำรวจ
ค่ะ ในส่วนของกกตรเนี่ยนะคะ ก็พยายามไปดูหลายๆโรงพักนะว่าหน้าผู้หญิงมีอยู่บ้างไหม ก็พยายามดูนะตั้งแต่คนต้นมาจนปลายเอ๊ะดูยังไงเอ๊ะมันผู้หญิงไปอยู่ตรงไหน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะคะตอนนี้ก็อาจจะต้องมีว่าในแต่ละสถานีตำรวจเนี่ยนะคะที่มีคณะกรรมการที่ไปจาก
ค่ะ
ภาคประชาชนเนี่ยหรือภาคที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมเนี่ย
อืม
อาจจะต้องดูว่า ทุกโรงพักเนี่ย ถ้ามีผู้หญิงเข้าไปเป็น
อืม
คณะกรรมการในการตรวจสอบติดตามด้วยเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะนำไปสู่การมองในมิติ gender ไปด้วยนะฮะ
แล้วที่มาที่ว่าอยากให้หลากหลายอยากให้มีผู้หญิงเนี่ยควรจะมีมายังไงดี
คือก็ที่บอกค่ะต้องไปแก้ระเบียบ
อืม
นะฮะแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยเราจะเห็นว่าสังคมไทยเนี่ยพอใครขึ้นไปเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยก็คือลำดับหนึ่ง <coughs> ญาติพี่น้องก่อน นะฮะหรือคนใกล้ชิดคนที่ให้ผลประโยชน์อาจจะต้องมีการกำหนดสัดส่วนนะฮะ
อืม อืม
แล้วที่สำคัญนะฮะมีกรณีตัวอย่างที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะฮะมีกรณีที่ตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยไปจับครูนะฮะซึ่งครูเนี่ยข่มขืนกระทำชำเราเด็กนักเรียนแล้วครูเนี่ยเป็นญาติกับนักการเมืองท้องถิ่น
ค่ะ
ครูกับนักการเมืองท้องถิ่นก็พยายามที่จะไปรวบรวมชาวบ้านที่จะ เขาเรียกอะไรทำเป็นจดหมาย ขับไล่พนักงานสอบสวนคนนี้ออกจากโรงพัก
อืม
ใช่ไหมแต่ด้วยความที่ตำรวจโรงพักนี้เขาทำดีประชาชนจะเป็นเกราะป้องกัน
อืม
ก็คือว่า ตำรวจเนี่ยต้องจัดการคนที่ทำผิด นะฮะไม่ต้องไปคำนึงว่าคนนั้นน่ะจะเป็นญาติของใครก็ตามเมื่อทำผิดกฎหมายมาตรฐานเดียวกันก็คือการลงโทษดำเนินคดี
ค่ะ